ทางคุณย่านะคะซึ่งเป็นประธานมูลนิธินะคะตอนนี้ท่านก็อายุเก้าสิบเก้าแล้วนะคะท่านก็
อืม
ยังสนใจนะคะแล้วก็ดูแลความเดือดร้อนนะคะซึ่งท่านเองท่านก็ห่วงใยว่าเคสเนี้ยค่ะคุณตาคุณยายเองเนี่ยไม่รู้หรอกว่าท่านจะแก้ปัญหาต่อไปยังไงนะคะแต่ว่าทางมูลนิธิก็มีความประสงค์ที่จะดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลให้ท่านทั้งสองนะคะจนกว่าจะหายดีค่ะ
อืม
เรากังวลใจไหมครับจะถูกโยงไปเกี่ยวกับการเมืองนู่นนี่นั่นในฐานะที่เรามาช่วยตรงนี้ครับ
วันนี้มาในนามของตัวแทนมูลนิธินะคะมาในการช่วยเหลือ
ครับ
ในส่วนนี้จริงๆค่ะไม่ได้มีเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้องค่ะ
อ๋ออาจจะมีนามสกุลไปคล้องกับนักการเมืองในท้องที่อะไรประมาณนี้ครับมันจะ
อันนั้นไม่เกี่ยวค่ะอันนี้เป็นความตั้งใจของท่านประธานมูลนิธินะคะซึ่งคือคุณย่าค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ ก็รู้สึก กังวลแต่ตอนนี้ก็คือสบายใจที่มีพี่ๆมาช่วยครับเรื่องคุณพ่อครับกับคุณแม่ฮะ ก็กังวลครับ กังวล
ท่านกลัวเรื่องความปลอดภัยคุยกันไหมครับในครอบครัว
ความปลอดภัยนะเวลานี้ก็มีพี่กันครับแล้วก็กระทรวงยุติธรรมเขามาดูแลก็สบายใจครับ